เฮ้ยปล่อยฉันออกไปนะ ถ้าไม่ปล่อยฉันพวกแกโดนแน่ ทำไมกรงถึงเป็นสีเทานะไม่เก๋เลย อย่างน้อยฉันก็ได้อ่านหนังสือเพราะมีเวลาเหลือเฟือ ฮ่าฮ่าทำตัวดีๆในห้องขังพวกเธอต้องอยู่ไปอีกนานเลย ให้ตายฉันต้องตกแต่งห้องนี้ด้วยอะไรสักอย่าง ที่นี่นอกจากผนังกับกล่องเก่าๆก็ไม่มีอะไรแล้ว โอ๊ยแถมกล่องใช้นั่งไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ อย่างน้อยก็มีก๊อกน้ำนะ ฉันไม่ได้อยากอาบน้ำนะ คุกบ้าๆแบบนี้ไม่ได้แล้วฉันต้องตกแต่งห้องเดี๋ยวนี้ แล้วฉันก็รู้แล้วว่าต้องทำยังไง คุณตำรวจช้อน ฉันมีเรื่องจะขอร้องนะเอาเงินไปนะแล้วเอาของมาให้ฉัน เข้าใจแล้วเข้าใจมาเริ่มกันจากที่โซฟา หยุดได้แล้วดีมาก แล้วงานทำความสะอาดเป็นยังไงบ้างช้อน ทุกอย่างเรียบร้อยดีไม่ต้องห่วงเก่งมาก และนี่สำหรับเธอ ฉันอยากตกแต่งหน้านิดหน่อยออกไปได้แล้ว โอ้ ทำไมไม่ไปนั่งที่โซฟานุ่มๆกันนะ ต้องอย่างนี้สิที่ฉันเข้าใจ อะไรอ่ะในเวลาที่ฉันต้องตกแต่งห้องเหมือนกัน และฉันก็มีเพื่อนจากหน้าต่างเล็กๆนี่ด้วย ใช่แล้วนี่ฉันต้องการอันนี้ อันนี้ฉันก็ต้องการเหมือนกัน เอามาให้ฉัน ฉันต้องการน้ำอัดลมด้วย ทำไมมันหายไปไหนแล้ว แค่ไม่กี่นาทีห้องอันแสนน่าเบื่อของฉันก็กลายเป็นห้องที่เจ๋งสุดๆ ฉันจะขี่เป็ดด้วยดูนี่สิมันน่ารักมาก ได้กินมันฝรั่งทอดแล้วก็น้ำอัดลมด้วย ให้ตายในคุกนี้มีอะไรนอกจากขยะแล้วแบบนี้มันห่วยจริงๆเราต้องหาวิธีในการสร้างสิ่งเจ๋งๆจากขยะพวกนี้ งั้นก็มาเริ่มกันจากทำโซฟากัน เอาขยะออกไปให้หมด แล้วก็พร้อมแล้ว ใช่แต่ว่ามันแข็งเกินไปที่จะนั่ง ฉันต้องการผ้าห่ม ดีนะที่ฉันมีของนุ่มๆอยู่ด้วยเสมอ เอาล่ะ เรียบร้อย และฉันก็มีของเล่นสุดโปรดมาด้วย วางไว้ตรงนี้ ดูนี่สิเราสามารถเล่นเกมได้ตลอดเวลา ใช่แต่ยังไม่พอนะฉันมีต้นปาล์มนีออนด้วย มาออกกำลังกายกันสักหน่อย แล้วก็ที่นั่งนิ่มๆตอนนี้ก็สุขสบายขึ้นเยอะเลยมาเล่นกัน ให้ตายเถอะน้ำอัดลมแฟนต้าหมดแล้ว โอ้ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงอะ มันเริ่มใช้หัวคิดกันดีกว่า จากขยะธรรมดาก็เป็นอะไรที่เจ๋งได้นะ ตอนนี้ฉันต้องการขวด ตัดครึ่งแล้วก็เอามาต่อกันแบบนี้เลย มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากมันคือที่นั่งไง ใช่มันเจ๋งมากแล้วก็นุ่มด้วย แต่ว่ายังไม่หมดนะ ฉันยังมีกล่องอีกมากมายตรงนั้นที่เราสามารถใช้ทำเตาผิงได้ ฉันแค่ต้องติดเทปเข้าด้วยกันแบบนี้และใช้จินตนาการนิดหน่อย มันต้องออกมาเจ๋งแน่นอน ใช่เตาผิงนี้ไม่ได้ให้ความอบอุ่นจริงๆแต่ว่ามันทำให้ฉันอุ่นใจมากเลย โอ้แต่ว่ามีบางอย่างขาดหายไปฉันเข้าใจแล้ว ฉันต้องการพรม แทนแม้แต่ในโถส้วมฉันก็หาของสิ่งที่ต้องการได้ แค่2 นาทีห้องที่น่าเบื่อก็กลายเป็นอะไรที่แสนสบายและน่ารักด้วยซ้ำ ทุกคนสนใจทางนี้ถึงเวลาของอาหารกลางวันแล้วอีธานนายเป็นคนแรกนี่คือถาดของนายกินให้อร่อย อร่อยยังไงมีแต่ของน่าอ้วกทั้งนั้นเลย คุณหนูโซอี้ชอบเอแคลร์ไหมมันทำโดยนักขนมปังที่เก่งที่สุดในฝรั่งเศส ไม่แล้วละเอามาให้กินหน่อย นี่ไม่ยุติธรรมทำไมฉันถึงได้อาหารห่วยๆแบบนี้แต่ว่า มีแกลนแอปเปิลอยู่มีเม็ดอยู่ข้างในด้วยเราสามารถใช้มันปลูกต้นแอปเปิลได้มันต้องเจ๋งมากแน่ๆใส่ลงไปในดินฝังกลบแล้วก็รดน้ำ ใช่แล้วตอนนี้ฉันมีแอปเปิลจริงๆอยู่ในห้องขังของฉันด้วย แต่ว่านั่นยังไม่หมดนะ ยิ่งมีต้นไม้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งเจ๋งขึ้นเท่านั้น รู้ไหมว่าทำไมเพราะฉันจะได้สูดอากาศบริสุทธิ์ในนี้เสมอไง แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย จริงอยู่การรดน้ำต้นไม้ต้องใช้น้ำเยอะและน้ำก็หมดแล้ว แต่ฉันรู้จะหาน้ำได้จากที่ไหน โอ้โห มันมาอยู่ในนี้ได้ยังไงเนี่ย กาต้มน้ำดูเหมือนว่ามาจากท่อระบายน้ำ แต่มันมีประโยชน์สุดๆเลยฉันมีโคมไฟแล้ว สุดยอด โอ้โห คุณตำรวจชอนฉันก็อยากกินเค้กเหมือนกันนะไม่อนุญาต นี่มันสำหรับโซอี้วางไว้ตรงนี้ โอ้ยฉันไม่อยากกินนะฉันอยากกินน้ำพุช็อกโกแลตมากกว่า อ๋อมีรูปฉันสวยจังเลยตรงนั้นนะ ใช่แล้วเขาเก่งมาก นี่สำหรับเธอนะ เก่งมาก ยินดีที่ทำธุรกิจร่วมกัน เอ้ยใครอะ แปลกจังเลย ไม่มีใคร นายชอนนี่ไม่เคยระวังจริงๆแต่ต้องขอบคุณเขาฉันจึงได้สิ่งต้องการบริตนี่ช่วยหน่อยได้ไหม แน่นอน เดี๋ยวฉันจะเก็บเงินนี้ไว้ไม่ว่าเรจี้ต้องการอะไรฉันจะขโมยมาให้ ฉันเก่งเรื่องนี้อยู่แล้วล่ะ และจะไม่มีใครจับฉันได้แน่นอน แถมฉันยังจะเอาของเล่นที่มากกว่าที่เขาต้องการด้วยซ้ำนะ เอาเข้าไปด้วยในถุงนี้ รถเล็กๆก็น่ารักเหมือนกัน แต่ว่าเอาอันใหญ่ดีกว่า สีเหลืองก็ดีมาก ตุ๊กตาที่นุ่มๆก็ดีเหมือนกัน และยังมีเลโก้ด้วยนะ เอาไปให้เขาให้หมดเลย เฮ้ยนี่มันง่ายจริงๆ ง่ายเหมือนปอกกล้วย เอาล่ะ ตอนนี้ต้องไปกันแล้ว เรจี้ เรจี้ รับนะ เอาไปเร็วๆ เดี๋ยวฉันจะโดนจับได้ ต้องอย่างนี้สิเจ๋งไปเลย ตอนนี้ที่นี่ก็ไม่น่าเบื่ออีกต่อไป เพราะฉันมีของเล่นเต็มไปหมดดูนี่สิ มีทั้งรถสีเหลือง แล้วก็รถอีกมากมาย ฉันว่าน่าจะพอแล้ว เจ๋งเลย เอ้ยนั่นเสียงอะไรอะเกิดอะไรขึ้น โทษทีนะเลจี้ แต่ว่าฉันต้องตกแต่งผนังเหมือนกันนะ และเพื่อแขวนแสงไฟนีออนพวกนี้ไง ฉันเลยต้องตอกตะปู และยิ่งมีไฟนีออนเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งเท่เท่านั้น เจ๋งใช่ปะล่ะ แล้วตอนนี้กำแพงมันดูมีอะไรมากเลย ก่อนนั้นมีไม่มีอะไรแต่ว่ายังไม่หมดนะเราต้องตกแต่งเพดานด้วยท่อพวกนี้ นี่สิสวยงามมาก แต่ยังไม่หมดนะ ตอนนี้ได้เวลาของมื้อกลางวันจริงๆแล้ว ดูสิว่าฉันมีของว่างจากแมคโดนัลด์มากมายแค่ไหน อร่อยจังเลย ทุกคน ฉันมีข่าวดีมาแจ้ง ได้เวลาเป็นอิสระแล้วทุกคนกลับบ้านได้ตอนนี้ โซอี้แต่อย่าลืมนะ ถ้าเธอต้องการอะไรฉันพร้อมช่วยเหลือเสมอ โอ้เย่เราออกไปได้แล้ว เย้ ข้างนอกมันหนาวเกินไปไหมเนี่ย แล้วก็เปียกด้วย แถมยังมียุงด้วย ข้างนอกฉันไม่ชอบเลย โอ้ไม่นะ มันน่าขยะแขยงอะ ใช่เหรอมีฟ้าผ่าด้วยนั่นมันเจ็บมากรู้อะไรมะ กลับเข้าคุกกันเถอะ ใช่เห็นด้วยเลย คนตำรวจฉัน โอ้พวกเธอกลับมาแล้วเหรอฉันกำลังคิดถึงพวกเธออยู่พอดี งั้นก็มาฉลองเพื่ออิสรภาพของพวกเธอกัน ใช่ข้างในดูดีกว่าข้างนอกตั้งเยอะเลย ก็ติดตามช่องของเราเพื่อเธอจะได้ไม่พลาด challenge ที่ตื่นเต้นแบบนี้ เรามี challenge ที่สดใสสนุกมากมายรอเธออยู่ แล้วเจอกันใหม่นะ bye